จับมือนั้นหมายถึงมิตร หยังแน่ล่ะเนี่ย ATI 11 ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ Welcome the my house Duangduean thank you ไปจับมือ shake hand เพิ่น My friend มิตรภาพไร้พรมแดน มิตรภาพไร้พรมแดน โอ้ย ฟ้าฮ้องตึมๆ แล้ว สาวดาวเอ้ย ป๊าด ใกล้พอ 20,000 แล้ว สาวดาว ใกล้พอ 20,000 แล้ว Give me five <laughs> Give me five ขอบคุณเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ฝนตก เออ แม่นอยู่ นี่ก็ฟ้าฮ้องบึ้มๆ อยู่ ฝนตก ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ฝนตกฟ้าฮ้องบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่นี่ก็ได้ น้ำท่วมบ้านหนู อ้าว มาจั่งว่าแท้ <laughs> น้ำท่วม <laughs> โอ้ยเนาะ อันเก็บของขึ้นไว้สูงๆ เด้อ บ่ซั้นบ่ได้เด้ เห็นอัน ป้าเดือนไปเบิ่งข่าว อันเขาข่าวงูรัด อันงูรัดอันคนแหม งูมันมาอันนั่นแหม อยู่สมุทรปราการหรือไส มันรัดคนอยู่น่ะ อายุอัน 64 ปี งูรัดน่ะ โอ้โห thank you <laughs> welcome Welcome, welcome to Thailand. <laughs> โอ้ I am 28 ปี หัวแต่ได้ โอ้ I am อันนั้น 789 โอ้ 2789 หัวแต่ได้ 28 ปีหนึ่ง ป้าเดือนว่า อันอิหยังกะ one two three four five six เออ อัน six six หยังน้อบัดนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวบอกเขาเจ้าก่อน I am โอ้ อันนั่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ฉันอายุ 28 ปี มิตรภาพกับฉัน มิตรภาพกับฉัน Thank you ขอบคุณหลายๆ เด้อ 48 <laughs> โอเค Welcome thank you. <laughs> ไฟมัมอะพี่น้อง เป็นไฟมัม เป็นไฟ years old แล้ว I am years old แล้ว แก่แล้ว เฒ่าแล้วพี่น้อง แก่แล้ว I am old.